สาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะครูดาวแล้วก็ครูพรนะคะ
ค่ะ
จะพาเด็กๆมาเรียนในหน่วยอะไรคะครูพร
หนูน้อยน่ารักค่ะ
ค่ะว่าด้วยเรื่องของการไหว้
การไหว้
นะคะการไหว้
ค่ะ
วันนี้ครูดาวครูพรจะมาสอนเกี่ยวกับการไหว้ผู้ใหญ่และการกราบพระนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆไปที่ไหน เหมือนที่เราเรียนกันเมื่อวานนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับการเจอผู้ใหญ่มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็น
การไหว้นะคะ
ค่ะ การไหว้
การไหว้ไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
อ่ะ
แล้วก็ไหว้พระนะคะ
ค่ะ ก็จะมีวิธีนะคะต่างๆเดี๋ยววันนี้จะนำมาสอนเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเอาการไหว้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะครูพรอ่ะ
ค่ะ
หันหน้าเข้าหากันนะคะ
อ่าหันหน้าเข้าหากันค่ะ
เด็กๆทำตามคุณครูดาวและคุณครูพรนะคะทำให้ถูกต้องนะลูกนะเวลาไปที่ไหน
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็จะได้ชื่นชมว่าหนูเป็นเด็กยอดเยี่ยมนะคะ
เยี่ยมและมีมารยาทที่ดีงามใช่ไหมคะครูดาวค่ะ
ค่ะอ่าการไหว้ผู้ใหญ่นะคะลูก
ค่ะ
เอามือประสานกันไว้ที่หน้าอก
เหมือนดอกอะไรคะ
เหมือนดอกอะไรคะ
ดอกบัว
ดอกบัวนะคะ ไว้ที่หน้าอกนะคะ สมมุติครูดาวกับครูพรต่างเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ มาแสดงให้เด็กๆดูก่อนเป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
มือพนมมือไว้ที่หน้าอกเป็นดอกบัว
ไว้ที่หน้าอกค่ะ
หลังจากนั้นก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะคะ นิ้วโป้งอ่ะดูครูพรนะคะนิ้วโป้ง
อ่านิ้วโป้งค่ะ
จะต้องแตะที่ ขอโทษค่ะถอดเลยลูก
ที่
มันไม่เห็นครูพรถอดแมสเลยค่ะอ่า
ค่ะขออนุญาตขอรับค่ะ
อ่า
ค่ะ
พนมมือไว้ที่หน้าอกนะคะ
พนมมือ ค่ะ
ยก ขึ้นมา
มา
เอาปลายนิ้วโป้งแตะที่จม
จมู
ู
ก
ก แล้วก้มศีรษะลง โค้งตัวลง อ่า แบบครูพรนะคะ
เสร็จแล้วก็เอาลงมาไว้ที่หน้าอกนะคะ
อ่าอันนี้คือการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ มืออยู่ที่หน้าอก ก้มศีรษะลงพร้อมเอาปลายจมูกปลายนิ้วโป้งแตะที่จมูกก้มหัวลง
ค่ะ ก้มหัวลง
พูดคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะ
นะคะ อันนี้คือผู้ใหญ่แต่ถ้าเจอพระ นะคะ เจอพระสงฆ์หนูจะสวัสดียังไงอ่ะดูตัวอย่างที่ครูพรก็คือพนมมือ
อันนี้คือขณะที่พระสงฆ์ท่าน
ยืนอยู่นะคะ
ยืนใช่ไหมคะค่ะ
ยืนอยู่ก็คือพนมมือไว้ที่หน้าอกเหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างตรงที่ นิ้วโป้งของเรานะคะ
ปลายนิ้ว
ผู้ใหญ่จะหลดที่
ปลายจมู
จมู
ก
ก แต่ถ้าเจอพระสงฆ์นิ้วโป้งของเราจะจดที่ระหว่างคิ้วดูครูพรนะคะ
คิ้วนะคะ พนมมือก่อนนะคะไว้ที่อก
อ่าพนมมือก้มศีรษะ
ยกขึ้นมา
ยกก้มศีรษะลง
ค่ะ
คู่นิ้วโป้งจะแตะตรงที่ระหว่างหน้าผากนะคะ
ที่ ค่ะหน้าผาก
อาจจะมีสองอย่างนะคะ ลูกไหว้ผู้ใหญ่ มืออยู่ที่หน้าอก ก้มศีรษะลงปลายนิ้วโป้งจรดที่จมูกนะคะ
ลง สวัสดีค่ะ
อ่าส่วนเจอพระสงฆ์นะคะพนมมือไว้ที่หน้าอก
ค่ะ
ก้มศีรษะลงปลายนิ้วโป้งจรดที่ระหว่างคิ้วนะคะอันนี้คือการไหว้ผู้ใหญ่และไหว้พระสงฆ์
คิ้ว ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่วันนี้ครูดาวครูพรจะมาสอนก็คือการกราบพระ
ใช่ค่ะ
นะคะยังไงคะครูพร
อ่าการกราบพระเด็กๆเคยไปกราบพระไหมคะ
เคยไปไหมคะลูกอ่า
เคยไหมคะ ท่านั่งเรานั่งยังไงเอ่ยนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ
อ่ะ ค่ะ
อ่า
อ่านั่งนั่งลงนะคะเด็กผู้ชายนั่ง
อ่าตอนนี้ให้คุณครู
ดาว
ครูดาวเป็นเด็กผู้
ผู้ชาย
ชายนะคะ
ได้ค่ะเด็กผู้ชายต้องนั่งแบบนี้
นั่งท่าอะไรคะ
แค่ท่าอะไรคะลูกท่าเทพบุตร
เทพ ค่ะ ค่ะส่วนครูพรเป็นเด็กผู้หญิงนะคะอันนี้ก็เรียกว่านางท่าเทพธิดานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ก็คือเวลาเราจะไหว้พระเราก็ต้องสำรวมใช่ไหมคะคุยกันจุกจิกจุกจิกไม่ได้
เราถอยหน่อย ไม่ได้นะคะ
นะคะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติพร้อมกันนะคะ
อ่ะคุณพรว่าเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะพนมมือไว้ที่ไหนคะ
ที่หน้าอก
ที่หน้าอกเหมือนกันนะคะแต่เมื่อกี้สังเกตจากการที่พระสงฆ์ยืนนะคะเราจะไม่แบอะไร
ค่ะ ไม่แบมือ
เราไม่แบมือนะคะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดพระสงฆ์ท่านนั่งเราก็ต้องแบอะไรคะ
ค่ะ แบมือค่ะ
แบมือกราบกี่ครั้งคะ สามครั้งมันมีท่าอะไรบ้างคะครูดาว
สามครั้งค่ะ ค่ะ
มีท่าอะไรบ้างคะ
ท่าอะไรบ้างเอ่ยครูพร
อันอะไรนะ
อัญชล
อัญชลีจะไว้ที่ตรงไหนเอ่ย
ี ที่หน้าอกค่ะ
ค่ะ วันทาละคะ
วันทายกขึ้นมานะคะ
วันทา
ยกขึ้นมาระหว่างคิ้วค่ะ
อ่า
แล้วก็ต่อด้วยอภิวาทก็คือ
อภิวาทก็คือกราบ
กราบลงนะคะ
ไป นะคะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวทำพร้อมกันเลย
เดี๋ยวให้ครูพรทำเป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีสามท่าก็คือท่า
ค่ะอ่า อ่า อัญชล
อัญชลีอยู่ที่หน้าอกวันทายกมือขึ้นมานิ้วโป้งแตะตรงที่ระหว่างคิ้วอภิวาทก้มลงนะคะทำช้าๆไม่ต้องรีบอ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ี วันทา แล้วก็อภิวาท ค่ะ
อัญชลี
อัญชลี
วันทา อภิวา
ภิวาท
ทนะคะ อันนี้คือท่ากราบพระเดี๋ยวจะทำพร้อมกันนะคะอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อัญชลี
อัญชลี
วันทา
ค่ะ
อภิวา
ภิวา ท
ทนะคะอ่า
กราบหนึ่งค่ะ
อัญชลี วันทา
อ
อภิวา
ภิวา ท
ทกราบสอง
อัญชลี
อัญชลี วันทา
อภิวาท
อภิวาทกราบสามนะคะชลี
กราบสามแล้วก็อัญช แล้วก็วันทาแล้วก็อัญชลีนะคะ
ค่ะอย่างนี้นะคะคือถ้ากราบพระสงฆ์หากว่าเด็กๆมีโอกาสนะคะได้ไปวัดไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่
พ่อแม่
หรือจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าใช่
อ่าคุณยายท่านผู้ปกครองใช่ไหมคะค่ะ
นะคะจะพาเด็กๆไปวัดนะคะ
ค่ะ
หนูก็สามารถ ไปทำที่วัดได้หรือที่บ้าน
ที่บ้านก็ได้
มีนะคะมีหิ้งพระคุณพ่อคุณแม่พาสวดมนต์ตอนกลางคืนตอนกลางคืนนะคะหนูก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยในการไหว้พระนะคะไม่ยากเลยนะคะยังไงนะคะเด็กๆก็นำไปฝึกปฏิบัติที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นมารยาทในการพบเจอผู้ใหญ่การเดินผ่านผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ปฏิบัติเอา ผู้ใหญ่ ใช่ค่ะการไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะค่ะ
นะคะ ค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นมารยาทที่ดีที่เด็กๆควรจะได้รับ
อ่า
การฝึกปฏิบัตินะคะค่อยๆฝึก
อ่าจะได้ได้ ใช่ได้สมกับคำว่าหนูน้อยน่ารักใช่ไหมคะครูดาว
เออใช่แล้วค่ะค่อยๆฝึกปฏิบัตินะคะลูกเจอผู้ใหญ่แค่หนูยกมือมาสวัสดีแล้วพูดคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะก็เก่งละนะคะลูกยังไงแล้ววันนี้ครูดาวกับครูพรก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ